สวัสดีครับ มาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ มาเริ่มต้นประเด็นแรกด้วยข้อมูลจากโรมาโน่ล่าสุดโรมาโน่ก็ได้ออกมาอัปเดตข่าวที่เกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลไว้ สาม เรื่องด้วยกันประจำวันนี้ เรื่องแรกโรมาโน่เปิดเผยว่าจากเดิมที่ลิเวอร์พูลคิดว่าจะไม่ทำอะไรเลยในตลาดนักเตะช่วงเดือนมกราคม แต่ด้วยสถานการณ์ที่ย่ำแย่ลงเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่องหลังผ่านไป สาม เดือนลิเวอร์พูลจึงเริ่มพิจารณาถึงความเป็นไปได้ที่จะซื้อนักเตะใหม่หนึ่งตำแหน่งในเดือนมกราคม ซึ่งการซื้อครั้งนี้จะขึ้นอยู่กับโอกาสในตลาดนักเตะและอาการบาดเจ็บ โดยในเบื้องต้นขณะนี้แม้ลิเวอร์พูลยังไม่ได้ออกมาระบุแน่ชัดอย่างเป็นทางการว่าจะซื้อนักเตะใหม่ตำแหน่งไหน แต่ลิเวอร์พูลก็เริ่มมีการประชุมเรื่องการซื้อนักเตะใหม่ช่วงเดือนมกราคมกันภายในแล้ว เรื่องต่อมาโรมาโน่เปิดเผยว่าอันโดนี อิราโอลาและบอร์นมัธยังคงต้องการเก็บเซเมนโยไว้ใช้งานต่อไปจนจบซีซั่น พวกเขาอยากขายเซเมนโยในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบหก มากกว่า แม้ถึงช่วงซัมเมอร์ค่าฉีกสัญญาของเซเมนโยจะลดลงมาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์ บอร์นมัธก็ยินดี แต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้อยู่ดี หากมีทีมมาจ่ายค่าฉีกสัญญาในช่วงเวลาที่กำหนดไว้ในเดือนมกราคม และลิเวอร์พูลยังคงสนใจเซเมนโยอย่างจริงจังเหมือนเดิม เรื่องต่อมาโรมาโน่ยืนยันอีกครั้งว่าลิเวอร์พูลได้ยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับโกนาเต้ไปแล้ว และทางลิเวอร์พูลและตัวแทนของโกนาเต้ก็ยังคงติดต่อและเจรจากันอยู่ ตอนนี้จึงขึ้นอยู่กับตัวโกนาเต้แล้วว่าจะเลือกต่อสัญญาหรือออกไปหาความท้าทายใหม่ด้วยการย้ายออกไปเล่นนอกประเทศอังกฤษ และเรอัลมาดริดก็ยังคงให้ความสนใจเขาอยู่เหมือนเดิม ทั้งหมดนั้นก็เป็นข้อมูลจากทางโรมาโน่นะครับ ประเด็นต่อมามาฟังข้อมูลจากฟลอเรียนเพทเทนแบกกันนะครับ ล่าสุดฟลอเรียนเพทเทนแบกนักข่าวสายตลาดนักเตะความน่าเชื่อถือข้อมูลเรื่องบอลเยอรมันเทียนหนึ่งได้ออกมารายงานว่าบาเยิร์นมิวนิกไม่สนใจคว้าตัวเซเมนโยมาร่วมทีมตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังดำเนินการอย่างจริงจังเพื่อคว้าตัวเซเมนโยมาร่วมทีมในช่วงตลาดนักเตะหน้าหนาว การเจรจาที่เป็นรูปธรรมได้เกิดขึ้นแล้ว และลิเวอร์พูลก็ได้รับทราบเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาไปแล้วเรียบร้อย อย่างไรก็ตามการคว้าตัวเซเมนโยมาร่วมทีมไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะทีมใหญ่ในอังกฤษก็ต้องการตัวเซเมนโยเหมือนกัน นี่ก็เป็นข้อมูลจากทางฟลอเรียนเพทเทนแบร์ที่ยืนยันว่าบาเยิร์นมิวนิกไม่สนใจคว้าตัวเซเมนโยไปร่วมทีมในปี สองพันยี่สิบหก นะครับประเด็นต่อมามาฟังข่าวดีของฟานไดค์กันนะครับ ล่าสุดฟานไดค์ก็ได้รับรางวัลนักเตะของทีมยอดเยี่ยมแห่งปีประจำปี สองพันยี่สิบห้า ของฟีฟ่า ทำให้ฟานไดค์ได้รับรางวัลนี้มาแล้ว ห้า สมัย หลังจากเคยได้รับรางวัลนี้ในปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบสอง และปี สองพันยี่สิบสี่ มาแล้วการคัดเลือกนักเตะของทีมยอดเยี่ยมแห่งปีนั้น มาจากการสำรวจความคิดเห็นของนักฟุตบอลอาชีพกว่า สองหมื่นหกพัน คนทั่วโลก เพื่อตัดสินหา สิบเอ็ด นักเตะที่ดีที่สุดในช่วงระหว่างเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ ถึงเดือนกรกฎาคม สองพั พันยี่สิบห้า โดยฟานไดได้ออกมาเปิดเผยความรู้สึกหลังได้รับรางวัลว่าการได้เป็นส่วนหนึ่งของทีม ฟีฟ่า Pro World อีเลฟเว่น อีกครั้งเป็นความรู้สึกที่น่าทึ่งมาก เขาดีใจที่ได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมอาชีพ ทุกครั้งที่ได้รับรางวัลจากการโหวตของเพื่อนร่วมอาชีพ มีความหมายกับเขามาก ก็ขอแสดงความยินดีกับฟานไดด้วยนะครับประเด็นต่อมามาฟังบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจจากพอจอยกันนะครับ ล่าสุดพอจอยนักข่าวสายหงส์ tier หนึ่งจากสื่อคุณภาพอย่าง The Times ก็ได้ออกมาเขียนบทความวิเคราะห์ สี่ จุดที่อาร์เนอร์ต้องรีบแก้ไขก่อนลิเวอร์พูลลงแข่งกับ PSV ในช่วงคืนวันพุธนี้เวลาตีสาม จุดที่หนึ่งก็คืออิซัค พอจอยก็เห็นตรงกันกับใครหลายๆคนว่าตอนนี้ฟอร์มการเล่นของอิซัคนั้นตกต่ำมาก ซีซั่นนี้อิซัคได้ลงเล่นเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นาที และทำได้แค่หนึ่งประตูเท่านั้น รูปแบบการเล่นของทีมลิเวอร์พูลที่ขาดความกระตือรือร้น และไม่มีแผนการเล่นที่ชัดเจนในปัจจุบัน ไม่เข้ากับสไตล์การเล่นของอิซัค เพราะอิซัคเป็นนักเตะที่มักยิงประตูใกล้พื้นที่กรอบหกหลา และมักเล่นได้ดีในช่วงที่ทีมได้โอกาสสวนกลับเร็ว และในช่วงที่ทีมเพรสซิ่งสูงสำเร็จ นอกจากนั้นแล้วพอจอยยังมองว่าอิซัคดูจะขาดความแข็งแกร่งและความมุ่งมั่นอย่างที่เคยแสดงออกให้เห็นตอนเล่นให้กับนิวคาสเซิล ปัจจุบันอิซัคไม่ได้พยายามวิ่งไล่คู่แข่งและวิ่งเข้ากดดันนักเตะคู่แข่งเลย ซึ่งแตกต่างจากดาร์วินนูเยสที่จะพยายามวิ่งไล่กดดันคู่แข่งเสมอให้ได้เป็นอย่างน้อย เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่อาร์เนอร์ต้องทำก็คือต้องให้ความสำคัญเรื่องความฟิตของอิซัคมากขึ้นกว่าเดิม และปรับระบบการเล่นของทีมให้เข้ากับสไตล์การเล่นของอิซัคโดยใช้รูปแบบการเล่นที่แน่นอนและเพิ่มการเพรสซิ่งสูงเพื่อให้อิซัคกลับมาทำประตูได้ จุดที่สองก็คือเกมรับ พอจอยก็เห็นตรงกันกับคนอื่นๆหลายคนว่าผลงานของโกนาเต้ช่วงนี้แย่ลงเรื่อยๆหลังเหลือสัญญาปีสุดท้าย โดยเฉพาะในเกมล่าสุดที่ทำให้ลิเวอร์พูลเสียเตะมุมโดยไม่จำเป็น จนทำให้ลิเวอร์พูลเสียประตูแรกให้กับฟอเรสต์ ตอนนี้เกมรับของลิเวอร์พูลกำลังเปราะบางเป็นอย่างมาก และไม่สามารถหยุดยั้งการเสียประตูจำนวนมากให้กับคู่แข่งได้ นอกจากนั้นแล้วอาร์เนอร์ยังแสดงออกอย่างเห็นได้ชัดว่าเขาไม่ไว้ใจโจโกเมส หลังซีซั่นนี้โกเมสได้ลงเล่นเพียง สี่สิบสาม นาทีเท่านั้น พอจอยจึงสงสัยว่าทุกวันนี้บทบาทของโกเมสในทีมในสายตาของอาร์เนอร์คืออะไรกันแน่ในเมื่ออาร์เนอร์ไม่ไว้ใจโกเมสเลย เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่อาร์เนอร์ต้องทำในการแก้ปัญหาจุดนี้ก็คืออาร์เนอร์ต้องพิจารณาเรื่องการ drop โกนาเต้เป็นตัวสำรอง และให้โอกาสโกเมสได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมที่แข่งกับ PSV และส่งโกเมสลงเล่นอย่างต่อเนื่องหากโกเมสทำผลงานได้ดี ลิเวอร์พูลจำเป็นต้องซื้อเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ที่สามารถแข่งขันเพื่อแย่งตำแหน่งตัวจริงในทีมได้ ไม่ว่าการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของโกนาเต้จะจบลงอย่างไรก็ตาม จุดที่สามก็คือปัญหาด้านกายภาพนักเตะ แม้แต่ฟานไดเองก็ยังยอมรับเลยว่านักเตะฟอเรสต์มีความแข็งแกร่งด้านกายภาพมากกว่านักเตะลิเวอร์พูล ซึ่งปัญหาด้านกายภาพนี้เป็นปัญหาที่อาร์เนอร์เคยพูดถึงตั้งแต่เดือนมีนาคม แต่ยังไม่ยอมแก้ไข นอกจากนั้นแล้วนักเตะลิเวอร์พูลบางคนในปัจจุบันยังขาดความมุ่งมั่นและขาดความกล้าหาญเวลาเจอจังหวะปะทะทางกายภาพกับนักเตะคู่แข่งอีกด้วย ยกตัวอย่างเช่นกัปโปที่ถอยหนีการเข้าปะทะกับกองหลังฟอเรสต์สะท้อนให้เห็นว่านักเตะลิเวอร์พูลในตอนนี้กำลังขาดความมุ่งมั่นและความกล้าหาญของนักเตะลิเวอร์พูลได้หายไปจากทีมแล้ว พอจอยยังมองอีกว่าช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาอาร์เนอร์พลาดที่ไปให้ความสำคัญกับการซื้อผู้เล่นในตำแหน่งอื่นที่ไม่ใช่กองกลางด้วยการซื้อผู้เล่นที่มีจุดเด่นเรื่องเทคนิคและตัวเตี้ยแต่กลับละเลยการซื้อผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางเพราะมองว่าไม่จำเป็นต้องเสริมความแข็งแกร่งเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่อาร์เนอร์ต้องทำก่อนแข่งกับ PSV ก็คืออาร์เนอร์ต้องกระตุ้นลูกทีมให้กลับมาลงเล่นด้วยความมุ่งมั่นและกล้าหาญอีกครั้งทั้งตอนที่มีบอลและตอนที่ไม่มีบอลอยู่กับตัวและอาร์เนอร์ต้องพัฒนาความแข็งแกร่งทางด้านกายภาพของพวกนักเตะใหม่และนักเตะเก่าให้ดีขึ้นกว่านี้และจุดที่สี่ก็คือการแก้เกมย้อนกลับไปซีซั่นที่แล้วการแก้เกมของอาร์เนอร์ช่วงพักครึ่งและช่วงระหว่างแข่งมักได้ผลอยู่เสมอแต่ซีซั่นนี้การแก้เกมของอาร์เนอร์ไม่สามารถแก้ปัญหาของทีมในสนามได้ซ้ำร้ายยังเป็นการเพิ่มปัญหาให้กับทีมอีกด้วยเพราะฉะนั้นแล้วอาร์เนอร์จึงต้องพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งว่าเขามีวิธีการแก้เกมที่ดีโดยเฉพาะอย่างตอนนี้ที่ลิเวอร์พูลมีนักเตะคุณภาพมากมายอาร์เนอร์ต้องทำให้การเปลี่ยนแปลงแท็กติกและการเปลี่ยนตัวระหว่างเกมมีประสิทธิภาพอีกครั้งเพื่อไม่ให้ก่อความผิดพลาดซ้ำๆทั้งหมดนั้นก็เป็นบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจจากพอจอยนะครับประเด็นต่อมามาฟังข่าวของอาร์เนอร์กันนะครับล่าสุดลูอิสตีลนักข่าวสายหงส์จากเดลิเมลความน่าเชื่อถือข้อมูล tier หนึ่งได้ออกมารายงานว่าอาร์เนอร์ได้รับรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมแห่งปีจากสมาคมนักเขียนฟุตบอลภาคเหนืออย่างไรก็ตามอาร์เนอร์ไม่ได้เข้าร่วมงานรับรางวัลแต่อย่างใดด้านพอจอยได้ออกมาอัปเดตข่าวอาร์เนอร์เอาไว้ว่าแม้อาร์เนอร์จะยังคงได้รับการสนับสนุนจากคณะผู้บริหารของลิเวอร์พูลให้คุมทีมลิเวอร์พูลต่อไปเนื่องจากคณะผู้บริหารมองว่าอาร์เนอร์เพิ่งพาลิเวอร์พูลได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเพียงเจ็ดเดือนและมองว่าช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมามีการเปลี่ยนแปลงภายในทีมมากมายอีกทั้งยังคงต้องพยายามทำให้นักเตะใหม่เล่นร่วมกันได้ดีอีกด้วยยกตัวอย่างเช่นอิซัคและฟลอเรียนเวียตที่ลงเล่นร่วมกันเพียงสอง ร้อยหกสิบเจ็ด นาทีเท่านั้น อย่างไรก็ตามอาร์เนอร์ไม่สามารถพาทีมลิเวอร์พูลแพ้คู่แข่งได้อีกต่อไปแล้ว อาร์เนอร์ต้องพิสูจน์ความเชื่อใจของคณะผู้บริหารด้วยผลงานที่ดีในสนาม พร้อมทั้งแสดงให้เห็นว่าลิเวอร์พูลยังมีทางออกจากปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ทั้งหมดนั้นก็เป็นข่าวอาร์เนอร์ประจำวันนี้นะครับ ส่วนตัวแล้วนะครับ ผมก็ยังคงมองเหมือนเดิมนะครับว่าอาร์เนอร์ควรลาออกจากตำแหน่งนะครับ เพราะอาร์เนอร์เป็นผู้จัดการทีมที่มีอีโก้สูงมากๆนะครับ ไม่ค่อยยืดหยุ่นนะครับ เขารู้ปัญหาที่ทีมลิเวอร์พูลเจอในตอนนี้ว่าคืออะไรมาตั้งแต่ซีซั่นที่แล้ว แต่กลับไม่แก้ไข เพราะยึดมั่นในแนวคิดของตัวเองนะครับ และเชื่อมั่นในตัวเองเกินไปว่าวิธีการบริหารและการทีมที่เขาทำให้กับทีมลิเวอร์พูลในตอนนี้ นั้นสามารถแก้ไขปัญหาที่ลิเวอร์พูลเจอได้ทั้งที่แก้ไขปัญหาไม่ได้นะครับ อีกทั้งอาร์เนอร์ยังดูไม่เห็นค่าและมองข้ามนักเตะหลายคนภายในทีมอย่างเคียซ่าโกเมส เอนโด และยังไม่สามารถพูดกระตุ้นนักเตะลิเวอร์พูลหรือพูดเพิ่มขวัญกำลังใจให้กับนักเตะลิเวอร์พูลได้เลยในช่วงเวลาที่ฟอร์มตกหรือทำผิดพลาดในสนาม เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมจึงมองว่าอาร์เนอร์ควรลาออกจากตำแหน่งนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้ามองโลกในแง่สวยนะครับ ตอนนี้อาร์เนอร์ก็ยังพอมีเวลาและมีโอกาสอยู่เล็กน้อยนะครับในการพาทีมลิเวอร์พูลกลับมาเข้าที่เข้าทางอีกครั้ง แต่อาร์เนอร์ต้องลดอีโก้ของตัวเองลง และยอมรับความเป็นจริงให้มากขึ้นว่าวิธีการบริหารและจัดการทีมของเขาที่ผ่านมานั้นไม่ได้ผล เขาต้องหาวิธีใหม่ได้แล้วนะครับ แล้วทุกท่านล่ะครับคิดว่าลิเวอร์พูลจะปลดอาร์เนอร์ในอนาคตอันใกล้นี้ไหมครับ ประเด็นต่อมามาฟังบทวิเคราะห์เรื่องอิซัคกันนะครับ ล่าสุดโอลิเวอร์คีนักข่าวจากสื่อคุณภาพอย่าง The Athletic ก็ได้ออกมาเขียนบทความเล่าและวิเคราะห์สถานการณ์ของอิซัคในตอนนี้ จากมุมมองส่วนตัวของเขาว่าทำไมอิซัคถึงยังเล่นไม่ออกอย่างที่ผู้คนคาดหวังกันเอาไว้ โดยโอลิเวอร์คีได้เขียนไว้ในบทความว่าสถานการณ์ของอิซัคในปัจจุบันคล้ายกันกับสถานการณ์ของสแตนคอริมอร์เมื่อ สามสิบ ปีก่อน ก็ตรงที่ทั้งคู่เป็นนักเตะค่าตัวสถิติเกาะอังกฤษที่ย้ายมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลด้วยความคาดหวังสูง แต่กลับมีปัญหาในเรื่องของการปรับตัวเข้ากับระบบทีม และความสัมพันธ์ภายในทีม แม้นักเตะทั้งสองคนจะมีฝีเท้าที่ดีก็ตาม โดยคอริมอร์เคยออกมาวิจารณ์ว่าลิเวอร์พูลซื้อเขามาแพง แต่ไม่มีแผนการใช้งานที่ชัดเจน ซึ่งดูเหมือนว่ากำลังเกิดขึ้นกับอิซัคในตอนนี้ อิซัคที่ย้ายจากนิวคาสเซิลมาร่วมทีมลิเวอร์พูลด้วยค่าตัวสถิติเกาะอังกฤษที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์กลับยิงได้แค่ หนึ่ง ประตูในรายการลีกคัพ อิซัคลงเล่นในลีกเป็นตัวจริง สี่ นัด โดยจบลงด้วยการแพ้ทั้ง สี่ นัด โดยในเกมล่าสุดอิซัคได้สัมผัสบอลเพียง สิบห้า ครั้งเท่านั้นก่อนถูกเปลี่ยนตัวออก ส่วนสาเหตุที่ทำให้อิซัคยังเล่นไม่ออกนั้นทางโอลิเวอร์คีมองว่ามาจาก สาม สาเหตุด้วยกัน สาเหตุที่หนึ่งเป็นเพราะอิซัคขาดความฟิตอย่างรุนแรง เนื่องจากประท้วงไม่ซ้อมกับทีมเก่า เพื่อบีบให้นิวคาสเซิลขายเขาออกจากทีม ทำให้อิซัคพลาดเกมช่วง pre-season และยังมีอาการบาดเจ็บมารบกวนอีกด้วย สาเหตุที่สองเป็นเพราะอิซัคและเพื่อนร่วมทีมยังเล่นร่วมกันได้ไม่ดี และไม่รู้ใจกัน แม้ในระบบข้อมูลนักเตะของลิเวอร์พูลจะบอกว่าอิซัคนั้นเหมาะกับทีมลิเวอร์พูลแต่เมื่ออิซัคได้ลงแข่งในสนามจริง อิซัคกลับเล่นไม่เข้าขากับเพื่อนร่วมทีม นอกจากนั้นแล้วจังหวะการวิ่งและการจ่ายบอลของเพื่อนร่วมทีมอย่างซาร่าและกักโปยังขาดขาดเกินเกินตลอดเวลาอีกด้วย สาเหตุที่สามเพราะอิซัคกำลังเจอกับแรงกดดันจากเรื่องค่าตัวของเขาที่มหาศาลจนทำให้เขาเล่นไม่ออก แม้อิซัคในช่วงนี้จะเล่นไม่ออกและดูเหมือนว่าจะเป็นตัวภาระในเกมล่าสุดที่แข่งกับฟอเรสต์แต่โอลิเวอร์คีก็มองว่ามันยังคงเร็วเกินไปที่จะตัดสินว่าอิซัคล้มเหลวกับลิเวอร์พูลแล้ว แต่แค่ช่วงนี้อิซัคเริ่มต้นกับลิเวอร์พูลได้แย่มากๆเท่านั้นเอง ภาพกราฟิกภาพนี้บอกให้พวกเรารู้ว่าในเกมล่าสุดอิซัคได้บอลน้อยมาก และเมื่ออิซัคได้บอลอิซัคก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่สามารถสร้างความอันตรายให้กับคู่แข่งได้เลย ส่วนภาพกราฟิกภาพนี้บอกให้พวกเราได้รู้ว่าในเกมล่าสุดลิเวอร์พูลเน้นการครองบอลและส่งบอลวนเวียนอยู่บริเวณแนวรับ และกองกลางตัวรับเป็นหลัก ในขณะที่กองหน้าตัวเป้าอย่างอิซัคกลับถูกทิ้งให้โดดเดี่ยว ทำให้อิซัคไม่มีโอกาสได้เข้าไปเล่นในพื้นที่อันตรายได้เลย นี่จึงเป็นอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลแพ้ฟอเรสต์ศูนย์ประตูต่อสามคาบ้าน ทั้งหมดนั้นก็เป็นข้อมูลจากทางโอลิเวอร์คีนะครับ ส่วนตัวแล้วผมมองว่าเป็นความผิดของอาร์เนอร์นะครับ เพราะอาร์เนอร์คลุกคลีและรู้จักนักเตะลิเวอร์พูลดีกว่าพวกเรานะครับ แต่ก็ยังไม่สามารถทำให้นักเตะลิเวอร์พูลเล่นร่วมกันได้ดีและรู้ใจกันเลยนะครับ ผมยังคงเชื่อว่าอิซัคจะสามารถผลิตสกอร์ให้กับทีมลิเวอร์พูลได้อย่างเป็นกอบเป็นกำแน่นอนในอนาคต แต่แค่ตอนนี้อาร์เนอร์ต้องหาวิธีการที่จะทำให้พวกกองหน้าเล่นร่วมกันได้ดีและรู้ใจกัน ถ้าอาร์เนอร์ยังหาวิธีการไม่ได้นะครับ บางทีอาร์เนอร์ก็ควรลาออกไปนะครับ และให้คนอื่นเข้ามาแก้ไขปัญหาจะดีกว่านะครับผม นี่ก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ หากถูกใจข้อมูลและคลิปช่องนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ